มาครับพี่น้องครับ กินแกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้นี่ แกงซุอาทิตย์เอาโลดครับ มักคักครับ ใส่แมงสะดิ้งครับ หาจิหล่อหรือจิโปมบ่ได้ ใส่เห็ดขอนขาว แล้วก็ใส่เห็ดเฟืองครับ หาเห็ดระโงกบ่ได้ครับ เห็ดระโงกมันแพงโพด ก็เลยเอาเห็ดเฟืองเนี่ยมาใส่แทนครับ มันก็พอแทนกันได้อยู่ครับ ก็แซ่บคือเก่าล่ะครับผม สูตรนี้บ่ได้ใส่ข้าวเบือเด้อครับเด้อ เพราะว่าอยู่หอพักบ่ค่อยมีข้าวเบือครับ ผมเองผมก็บ่ได้นึ่งข้าว ข้าวเหนียวก็ซื้อกินครับ ก็เลยบ่ได้ใส่ข้าวเบือ ก็เลยรสชาติก็แบบก็พอกินได้ครับ แซ่บคือกันล่ะครับ ใส่ปลาแดกแม่บุญล้ำครับ อย่าสู่ไปใส่หลายเด้อครับ ใส่หลายหวาน ปลาแดกบ้านเราบ่มี ก็ได้แม่บุญล้ำนี่แหละครับ กินของเลามาตลอด หน่อไม้ก็หวานอยู่แล้ว ปลาแดกเลาก็ออกหวานหวานแหน่จักหน่อยครับ รสชาติแซ่บคือเก่าครับ ใส่เห็ดหูหนูลงไปครับ ใส่มันต่อนใหญ่ใหญ่นี่ล่ะครับ กินมันจั่งแซ่บ เต็มหม้อบาดนี้ โคเลโคเลโคเลจักหน่อยครับ เอาครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ผักอีตู่หรือใบแมงลักครับ ใส่ลงไปครับ ซื้อมากำละห้าบาท ใส่หมดกำเลยครับ เต็มหม้อ สิเอาไว้ก็เสียดายครับ เอาไว้ก็จักสิเฮ็ดหยัง ก็เลยใส่หมดเทื่อเดียวเลยครับ แล้วก็ใส่ผักสะแงะครับ บ่รู้ว่าทางอื่นเอิ้นผักอิหยัง ใส่ผักสะแงะแล้วก็ใส่ผักสะแงงนาครับ หอมแซ่บครับ ทีเด็ดครับ ขาดบ่ได้เลยครับ ผักขะหรือชะอมครับ ใส่แล้วหอมเจ็ดบ้านแปดบ้านเลยครับนี่ ไผบ่มักก็ว่าเหม็น แต่ผมหอมครับ แซ่บ คันใส่หลายก็ออกส้มส้ม มันบ่แม่นผักขะบ้านเรา มันเป็นผักขะอิหยังบุนี่ คันใส่หลายก็ส้ม มามามากินข้าวนำกันครับ แซ่บคือเก่าครับมื้อนี้ กินแหมมันแต่แกงหน่อไม้นี่ล่ะ อาหารบ้านบ้าน มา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 แซ่บหลาย